ฟ้ายังไม่ทันสาง เสียงไก่ขันแผ่วาวอดังมาจากท้ายสวน ยายคำแพงลุกจากเสื่อเก่าที่ปูบนพื้นไม้กระดาน เสียงข้อเขาลั่นเบาๆ ทุกครั้งที่ขยับตัว แต่ยายก็ไม่เคยบ่น มือเหี่ยวย่นควานหาไม้ขีด จุดไฟในเตาฟืนอย่างชำนาญ ควันขาวลอยคลุ้งปะปนกับกลิ่นไม้แห้งและกลิ่นข้าวสารที่เพิ่งสาว หม้อข้าวใบเก่า วางอยู่บนเตา ยายตวงข้าวอย่างประหยัดที่สุด เพราะรู้ดีว่าข้าวสารในไหเหลือไม่มาก วันนี้ต้องเผื่อไว้ขายผักที่ตลาดเช้า จะได้มีเงินซื้อของจำเป็นให้หลาน เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากในบ้าน เด็กหญิงตัวเล็กๆชื่อ ใบหมอน เดินงัวเงียออกมา เสื้อผ้าขาดเก่านิดหน่อย แต่สะอาดตา ยายตื่นตั้งแต่ยังมืดอีกแล้วเหรอ เออสิลูกก็ ถ้ายายไม่ตื่นก่อนแดด แล้วใครจะหุงข้าวให้หนูกินล่ะ หนูช่วยได้นะยาย เดี๋ยวหนูตักน้ำให้ ช่วยแค่นี้ ยายก็ดีใจจนจะร้องแล้วลูก ใบหม่อนคว้าถังน้ำ เดินไปที่บ่อหลังบ้าน เสียงน้ำกระทบถังดังเป็นจังหวะ เด็กหญิงไม่เคยบ่น ไม่เคยอิดออด ทั้งที่อายุยังน้อย แต่รู้หน้าที่อย่างน่าเอ็นดู เมื่อข้าวสุก ยายตักข้าวขาวร้อนๆ ใส่ถ้วยใบที่ดีที่สุด วางไว้ให้หลาน ส่วนของตนเอง ยายแคะข้าวที่ติดก้นหม้อ ใส่ถ้วยเคลือบที่บินไปครึ่งหนึ่ง ยายไม่กินข้าวใหม่หรอ ข้าวก้นหม้อมันหอมกว่า กินแล้วอยู่ท้อง แต่หนูอยากให้ยายกินเหมือนหนู ยายกินอะไรก็ได้ แค่เห็นหนูอิ่ม ยายก็อิ่มแล้ว คำพูดนั้นทำให้ใบหม่อนก้มหน้าลง กลืนน้ำตาไปพร้อมข้าวคำสุดท้าย หลังอาหาร เด็กหญิงช่วยกวาดลานบ้าน เก็บผักบุ้งริมรั้ว ใส่ตะกร้าเตรียมไปขายตลาดเช้า ยายคำแพงเดินตามอย่างช้าช้าๆมือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือจับตะกร้าแน่น แม้จะเหนื่อย แต่แววตายายยังอบอุ่นเสมอเมื่อมองหลาน ระหว่างทาง ชาวบ้านสองสามคนเดินสวนมา มองยายแล้วพูดแซวเสียงดัง ยายคำแพง แก่ขนาดนี้ยังต้องเลี้ยงหลานอีกเหรอ ไม่เหนื่อยบ้างหรือไง หลานคนเดียวก็หนักนะยาย เดี๋ยวไม่ไหวเอ้า ยายยิ้มบางๆไม่ตอบโต้ใบหม่อนกำมือแน่น อยากพูดแทนยาย แต่ยายเพียงลูบหัวหลานเบาๆ ไม่เป็นไรลูก คำคนมันเบากว่าคำในใจเรา ถึงตลาด ยายเอแรงจนตวงออ มือที่จับตะกร้าสั่นจนผักแทบหล่น ใบหม่อนรีบเข้าประคอง ยาย เป็นอะไร หนูกลัว ยายไม่เป็นไร ยายยังไหว แม้จะพูดเช่นนั้น แต่หยดเหงื่อที่ซึมออกมาตามขมับ และเสียงหายใจที่ขาดเป็นช่วงเป็นช่วง กลับฟ้องร่างกายที่ร่วงโรย ยายฝืนยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความพยายาม ไม่อยากให้หลานเห็นความอ่อนแอ จำไว้นะลูก ต่อให้ยายไม่มีอะไรให้ หนูต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ใบน้อยพยักหน้า น้ำตาหยดลงบนหลังมือยายโดยไม่รู้ตัว เช้าวันนั้น แดดเริ่มแรงขึ้น แต่ในหัวใจของเด็กหญิง กลับหนาวเย็นยังบอกไม่ถูก และยายคำแพง ยังคงนั่งขายผักต่อไป พร้อมข้าวก้นหม้อที่ค้างอยู่ในท้อง กับหัวใจที่ยึดหลานไว้ เป็นลมหายใจเดียวของชีวิต ฝนตกตั้งแต่เช้า เม็ดฝนกระหน่ำหลังคาสังกะสีดังปึงปังเหมือนจะย้ำเตือนความทรงจำเก่าๆ ทุกครั้งที่ฝนมา ยายคำแพงมักเงียบลง เมื่อมองออกไปนอกชานบ้านไหม สีหน้าเหมือนคนแบกอะไรหนักๆ ไว้ในอก ใบหม่อนนั่งพับเพียบข้างๆ ช่วยเด็ดผักใส่กระด้ง แต่สายตาเด็กก็แอบมองยายอยู่เรื่อยๆ เพราะรู้สึกได้ว่า ฝนทำให้ยายเจ็บใจเสมอ เสียงฟ้าร้องดังครืนหนึ่ง ยายสะดุ้งนิดๆ และภาพในอดีตก็ผุดขึ้นมา ชัดเหมือนเกิดเมื่อวาน วันนั้นฝนตกหนักยิ่งกว่าวันนี้ ลมแรงจนใบไม้ปลิวว่อน แม่มะลิ ผู้หญิงวัยยังสาว ใส่เสื้อผ้าชุดหนึ่งที่เปียกปอน ยืนอยู่หน้าบ้านไม้ด้วยสีหน้ากระวนกระวาย เธออุ้มเด็กตัวน้อยในผ้าขาวม้า มองยายคำแพงเหมือนคนที่กำลังจะทำสิ่งที่ใจตัวเองก็ไม่แน่ใจ แม่ หนูฝากลูกไว้กับแม่ก่อนนะ หนูมีธุระต้องไป ไปไหนมะลิ ฝนตกขนาดนี้ เอ็งจะพาเด็กไปตากฝนทำไม หนูไปหางาน ไปหาที่พึ่ง หนูจน หนูเลี้ยงไม่ไหว จนก็จนด้วยกัน แต่ลูกมันไม่ผิดนะมะลิ ยายเอื้อมมือจะรับหลาน แต่แม่มะลิก็รับหันหน้าหนี เหมือนกลัวเห็นน้ำตาตัวเอง เธอวางเด็กลงในอ้อมแขนยายเร็วๆ แล้วพูดห้วนหวน แม่เลี้ยงไปก่อน เดี๋ยวหนูกลับมา สักวัน สักวันของเองมันนานแค่ไหนมะลิ เองบอกแม่ให้ชัดสิ หนูไม่รู้ แม่อย่าถามได้ไหม หนูเหนื่อย เองเหนื่อย แล้วเด็กคนนี้ล่ะ มันจะอยู่กับคำว่าเหนื่อยยังไง คำถามนั้นเหมือนมีเฉือนใจ แม่มะลิสะอื้นแผ่วาวอแต่สุดท้ายเธอก็วิ่งฝ่าสายฝนไป ทิ้งให้ยายยืนอุ้มหลานไว้แน่น เด็กน้อยร้องไห้จ้า มือเล็กๆ คว้าอากาศเหมือนเรียกหาแม่ ยายเองก็ร้องไห้ ร้องทั้งที่ต้องฝืนแข็ง เพราะถ้ายายล้ม เด็กคนนี้จะเหลือใคร ภาพนั้นตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ใบหม่อนโตขึ้นแล้ว แต่บาดแผลในใจยายยังไม่เคยหาย เด็กหญิงเงยหน้าถามด้วยเสียงเบาๆ เหมือนกลัวคำตอบ ยาย แม่หนูไปไหน ทำไมไม่กลับมา แม่เอง เขาคงลำบากลูก อย่าเพิ่งเกลียดเขาเลยนะ แต่หนูคิดถึง หนูเคยทำอะไรผิดไหมอองไม่ผิดสักนิด ใบหม่อน คนผิดคือคนที่ทิ้งหน้าที่ ยายพูดจบก็รีบก้มหน้า เด็ดผักต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จริง ๆ แล้วน้ำตาซึมอยู่ที่หางตา ยายไม่อยากให้หลานโตมากับความแค้น ยายอยากให้หลานโตมากับความเข้มแข็ง แม้หัวใจยายเองจะถูกทิ้งไว้กลางฝนวันนั้น ชีวิตหลังจากนั้น ยายคำแพงเลี้ยงหลานด้วยแรงที่เหลืออยู่ เธอยอมขายของมีค่าอย่างเดียวที่ยังติดตัว แหวนทองวงบางๆ ที่เคยเก็บไว้เป็นที่พึ่งยามแก่ กับผ้าถุงผืนสวยที่ใส่เฉพาะวันงานบุญ ยายเอาไปขายที่ร้านทองในตลาด อายทั้งอาย เสียดายทั้งเสียดาย แต่ก็ต้องทำ ยายขายแหวนทำไม นั่นของยายไม่ใช่หรอ ของยายก็จริง แต่ความรู้ของหนู มันจะเป็นของหนูไปทั้งชีวิต วันหนึ่งขณะยายกำลังซื้อข้าวสารอยู่หน้าร้านชำ เสียงชาวบ้านคุยกันลอยมาเข้า หูเหมือนฝนอีกระลอกที่สาดใส่หัวใจ ได้ยินไหม แม่มะลิเหมือนจะกลับมาแล้วนะ เห็นว่ามีผัวไม่อยู่ในเมือง กลับมาทำไมก็ไม่รู้ เมื่อวานฉันเห็นผู้หญิงหน้าคล้ายคล้ายเดินลงรถสองแถวตรงปากทางหมู่บ้านด้วย มือยายชะงัก ถุงข้าวสารเกือบหล่นจากมือ หัวใจเต้นแรงเหมือนคนจะเป็นลม ยายเงยหน้ามองไปทางปากทางหมู่บ้าน ท้องฟ้ายังครึ้ม ฝนยังโปรยบางๆ แต่สิ่งที่หนักกว่าฝน คือความกลัวในใจยาย กลัวว่าคนที่ หายไปในวันฝนตกจะกลับมา และพา หัวใจของยาย ออกไปอีกครั้ง บ่ายวันนั้น แดดแรงผิดกับความรู้สึกในใจยายคำแพง เสียงรถสองแถวจอดหน้าปากซอยดังเอียดทำให้ยายชะงักมือจากการเด็ดผักใบหม่อนเงยหน้าตามเสียง หัวใจเด็กเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเหตุใดลมหายใจจึงอึดอัดขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งก้าวลงจากรถ แต่งตัวดี เสื้อผ้าเรียบแต่ดูแพง ผมเกล้าเรียบร้อย กลิ่นน้ำหอมลอยมากับลม แตกต่างจากหญิงสาวในวันฝนตกอย่างสิ้นเชิง ข้างหลังเธอ มีชายวัยกลางคนยืนพิงรถ สีหน้าเฉยชา สายตามองไปรอบหมู่บ้านเหมือนคนไม่คุ้นที่ ยายคำแพงรู้ทันที โดยไม่ต้องมีใครบอกมะลิใบหม่อนรีบถอยหลังหนึ่งก้าวมือเล็กๆคว้าชายผ้าถุงยายแน่น ร่างสั่นน้อยๆ เหมือนลูกนกที่รู้ว่าพายุจะมา แม่ เสียงเด็กเรียกแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ใบหม่อน แม่กลับมาแล้วนะ แม่มะลิยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่แตะถึงดวงตา เอ็งกลับมาทำไมมะลิ ยายถามตรงๆ เสียงสั่นแต่พยายามมั่นคง หนูมารับลูก หนูพร้อมแล้ว พร้อม หลังจากหายไปกี่ปี เอ็งรู้ไหมว่ายายเลี้ยงมันมายังไง ยายก็เลี้ยงดีแล้วไง หนูไม่ได้ว่าอะไร คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าเบาๆแต่เจ็บลึก แม่มะลิหันไปพยักหน้าให้ชายที่ยืนรออยู่เหมือน ส่งสัญญาณว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน นี่พ่อเลี้ยงของมัน เขาจะช่วยเลี้ยง เราไม่ได้จนเหมือนก่อนแล้ว แต่เด็กมันไม่ได้กินข้าวด้วย เงินอย่างเดียว มันกินใจคนเลี้ยง ยายอย่าพูดเหมือนหนูเป็นคนร้าย หนูคือแม่ของมัน คำว่า แม่ ถูกโยนออกมาเหมือนอาวุธ ใบหมอนกำชายผ้าถุงยายแน่นขึ้นอีก น้ำตาเริ่มคลอ เด็กหญิงส่ายหน้าเบาๆโดยไม่รู้ตัว ยาย หนูกลัว ไม่ต้องกลัวลูก ยายอยู่นี่ เอ็งอย่ามาหลอกเด็ก แม่มะลิเสียงแข็ง มันต้องไปกับฉัน มะลิ เอ็งไม่เคยถามเลยว่ามันอยากอยู่กับใคร แม่มะลิเม้มปาก เหมือนคำถามนั้นไม่สำคัญ เธอหันมามองยายตั้งแต่หัวจรดเท้า สายตาที่ครั้งหนึ่งเคยอ่อนโยน บัดนี้กลับเย็นชา ยายเลี้ยงก็ดีแล้วไง แต่นี่ลูกฉัน ประโยคนั้นดังชัดเหมือนฟ้าผ่า ยายคำแพงนี่งาน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน มือที่เคยแข็งแรงสั่นจนต้องกำไม้เท้าแน่น น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่อาจกลั้น แต่ยายไม่โวยวาย ไม่ด่า ไม่ร้องขอ ถ้าเอ็งจะเอาไป ยายห้ามไม่ได้หรอก ใบหม่อนร้องไห้สะอื้นซบเข้าที่เอวของยาย เหมือนจะหลอมร่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน หนูไม่ไปได้ไหมยาย อย่าพูดมาก เด็กต้องเชื่อแม่ ยายคำแพงก้มลง ลูบหัวหลานช้าๆ นิ้วมือหยาบกร้านสัมผัสผมนุ่มอย่างคุ้นเคย ภาพวันคืนที่เลี้ยงดูแล่นผ่านในใจ เหมือนหนังยาวไม่มีตอนจบ เอาไปแล้ว ยายพูดช้าช้าเสียงแหบพร่า แต่อย่าทำให้มันร้องไห้ก็พอ ไม่มีคำไหนตามมา แม่มันได้ยืนนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะเอื้อมมือมาดึงแขนเด็ก ใบหม่อนหันกลับมามองยาย น้ำตาไหลไม่หยุด ส่วนยาย ยืนนิ่ง น้ำตาไหลเงียบๆ ไม่ต่างจากวันฝนตกวันนั้น ต่างกันแค่ว่า ครั้งนี้ คนที่ถูกพาไป คือหัวใจทั้งดวงของยาย บ้านใหม่ของแม่มะลิไม่ใช่บ้านไม้ยกพื้นเก่าๆ แบบที่ใบหม่อนคุ้นเคย มันเป็นบ้านปูนชั้นเดียวหลังคากระเบื้อง มีรั้วเหล็กเตี้ยยอย หน้าบ้านวางกระถางต้นไม้เรียงเป็นระเบียบ ทุกอย่างดูพร้อมกว่าบ้านใหญ่มาก แต่ความพร้อมนั้นกลับทำให้ใบหม่อนรู้สึกเล็กลง เหมือนตัวเองเป็นของที่ถูกพามาวางผิดที่ ทันทีที่ก้าวเข้าไป แม่มาลีรีบพาเด็กหญิงไปไว้ด้านใน แล้วหันไปอุ้มเด็กเล็กอีกคนที่วิ่งมาหาอย่างตื่นเต้น เด็กคนนั้นหน้าตาน่ารัก แก้มป่อง ใส่เสื้อสีสดใหม่เอี่ยม แม่กอด หอม แทบไม่วางลง น้ำพริก มาหาแม่สิลูก คิดถึงแม่ไหม คิดถึงงับ เด็กเล็กยิ้มกว้าง กระโดดกอดคอแม่ เก่งของแม่ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อขนมดีๆนะ แล้วหนูล่ะ ใบหมอนถามเสียงเบาแทบเป็นลม ใบหมอน ไปวางของก่อน อย่ายืนเกะกะ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงเดินชน คำว่า อย่ายืนเกะกะ แทงเข้ากลางใจเด็กอย่างจัง ใบหม่อนก้มหน้าหิ้วถุงผ้าของตัวเองเข้าไปในห้องเล็กของมุมบ้าน ห้องนั้นไม่มีหน้าต่างกว้าง ไม่มีมุ้งห้อยเหมือนบ้านยาย มีแค่ที่นอนบางๆ กับพัดลมเก่าๆหนึ่งตัว เด็กหญิงยืนมองห้องเงียบๆ แล้วกลืนน้ำลายเหมือนต้องฝืนรับชะตา เสียงผู้ชายดังมาจากหน้าบ้าน พ่อเลี้ยงชายเดินเข้ามา ท่าทางเหนื่อยโยยจากงาน เขามองใบหม่อนแค่แวบเดียว แล้วถอนหายใจรำคาญเหมือนมีของเกะกะเข้าบ้าน นี่เด็กที่ติดมาน่าเหรอ ใช่ ลูกฉัน แม่ตอบเร็ว ก็แล้วแต่ แต่อย่าให้มันวุ่นวาย บ้านนี้ไม่ได้มีเวลามาเลี้ยงเพิ่ม มันไม่ดื้อหรอก มันช่วยงานได้ ช่วยได้ก็ดี ไม่งั้นก็เป็นภาระคำว่า ภาระทำให้ใบหม่อนเย็นวาบ เธอยืนกำชายเสื้อแน่น พยายามไม่ร้องไห้ เพราะสัญญากับตัวเองไว้ว่า อย่าร้องให้ใครดูถูก แต่หัวใจก็เหมือนถูกเหยียบซ้ำๆ วันถัดมา ชีวิตใบหม่อนในบ้านใหม่เริ่มชัดเจนขึ้น ชัดเหมือนตารางงานที่ไม่มีใครเขียน แต่ทุกคนสั่งได้หมด แม่มาเลยให้เธอล้างจาน กวาดบ้าน ถูพื้น เลี้ยงน้อง อาบน้ำให้น้อง จนแทบไม่มีเวลาเป็นเด็กเหมือนเดิม ใบหม่อน ล้างจานให้หมด อย่าให้มีคราบนะ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงบ่น ใบหม่อน ไปซักผ้าให้ด้วย ผ้าโรงเรียนของน้องต้องสะอาด ใบหม่อน อย่าเปิดพัดลมแรง เปลืองไฟ ใบหม่อนทำอะไรชักช้า เด็กคนอื่นเขาทำเสร็จไปนานแล้ว แต่พอน้องน้ำพริกทำจานตกแตก แม่กลับหัวเราะเบาๆ แล้วปลอบอย่างเอ็นดู ไม่เป็นไรลูก เด็กมันซน เดี๋ยวแม่เก็บเอง ใบหม่อนยืนมองภาพนั้นด้วยความเงียบ ความรู้สึกเหมือนถูกแบ่งชั้นในบ้านเดียวกัน คนหนึ่งคือ ลูกที่แม่รัก อีกคนคือ เด็กติดมาที่มีไว้ให้ใช้งาน พอเลี้ยงชายเองก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเป็นคนนอก เขาไม่เคยถามว่าเธอกินข้าวอิ่มไหม ไม่เคยยิ้มให้สักครั้ง เวลาเดินผ่านก็พูดแค่สั้นๆ และแข็งๆ อย่าเดินขวางทาง อย่าทำเสียงดัง น้องมันจะตื่น ทำบ้านให้เรียบร้อย ถ้ารกอีกจะโดน วันแล้ววันเล่าใบหม่อนเริ่มเงียบลง จากเด็กที่เคยพูดเก่งเวลาอยู่กับยาย กลายเป็นเด็กที่เลือกพูดเท่าที่จำเป็น เธอไม่กล้าขอ ไม่กล้าถาม และไม่กล้าคิดถึงยายออกเสียง เพราะกลัวจะถูกหาว่าดื้อ ตกกลางคืนหลังทุกคนหลับแล้ว ใบหม่อนค่อยๆ ล้วงเอาเสื้อผืนเก่าของยายออกจากถุงผ้า เสื้อผืนนั้นมีกลิ่นควันฟืนจางๆ กับกลิ่นสบู่ก้อนแบบบ้านนนที่ยายชอบใช้ เด็กหญิงกอดมันแน่นเหมือนกอดอ้อมแขนยาย น้ำตาหยดลงบนผ้าเงียบๆ ไม่มีเสียงสะอื้นดังออกไป มีแค่ลมหายใจสัตว์นนกับคำพูดในใจที่ไม่มีใครได้ยิน ยาย หนูคิดถึงยายเหลือเกิน บ้านนี้ มันมีหลังคา แต่ไม่มีที่ให้หัวใจหนูเลย และคืนนั้นเอง ใบหม่อนหลับทั้งน้ำตา กอดเสื้อยายไว้เหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังรู้สึกว่า ตัวเองมีที่มา และยังมีใครสักคนที่เคยรักเธอจริง ๆ บ้านหลังเดิม แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม ใบหม่อนเริ่มรู้แล้วว่า ความเงียบในบ้านนี้ไม่ได้หมายถึงความสงบ หากแต่คือพื้นที่ที่เสียงของเธอ ไม่สำคัญพอจะถูกรับฟัง ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแม่ ชีวิตของใบหม่อนเหมือนถูกวัดค่าอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่จากความดีหรือความตั้งใจ แต่จากการเปรียบเทียบกับน้องน้ำพริก ลูกของผัวใหม่ ที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ก็ถูกมองว่าน่ารัก น่าเอ็นดูเสมอ เช้าวันหนึ่ง ใบหม่อนตื่นแต่เช้า ช่วยแม่จัดโต๊ะอาหาร เธอวางจานอย่างระมัดระวัง กลัวจะมีเสียงดังจนพ่อเลี้ยงไม่พอใจ แต่พอข้าวเสร็จ น้องน้ำพริกทำช้อนตกเสียงดัง แม่กลับหัวเราะซนจริงลูกคนนี้ แม่บอกแล้วว่าอย่าเล่นบนโต๊ะ แต่พอใบหม่อนทำช้อนกระทบจานเบาๆ ใบหม่อนทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้ โตแล้วนะ ไม่เหมือนน้องคำว่า ไม่เหมือนน้อง กลายเป็นประโยคติดปากของแม่ ไม่ว่าหลานจะทำอะไร ก็ถูกลากไปเทียบกับเด็กอีกคนเสมอ ดูน้องสิ ยังเล็กแต่รู้จักอ้อน ดูน้องสิ เขาไม่ดื้อ ไม่เถียง ดูน้องสิ เขาเป็นเด็กมีบุญ แม่เลี้ยงสบาย ทุกคำพูดเหมือนตอกย้ำว่า ใบหม่อนคือเด็กที่ไม่มีบุญและเป็นภาระโดยไม่จำเป็น วันหนึ่ง ใบหม่อนตั้งใจทำการบ้านจนดึก เธออยากได้คำชมสักครั้ง อยากให้แม่เห็นว่าเธอก็พยายาม แต่เมื่อยื่นสมุดให้ดู แม่เพียงเหลือบตามองแล้วพูดเรียบๆ แค่นี้เองเหรอ น้องน้ำพริกยังเขียนสวยกว่าเองอีก แต่น้องยังไม่ถึงวัยเรียนเลยนะ ใบหม่อนพึมพำ เถียงทำไม แม่พูดอะไรต้องเชื่อสิ พ่อเลี้ยงชายที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่ใกล้ๆ เสริมขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เด็กแบบนี้เลี้ยงไปก็ไม่คุ้ม โตมาก็ไม่รู้จะได้ดีแค่ไหน ประโยคนั้นทำให้ใบหม่อนรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นวูบลงไปในที่มืด เธอไม่กล้าตอบ ไม่กล้าร้องไห้ แค่ก้มหน้าก้มตาเก็บสมุด แล้วเดินเข้าห้องไปเงียบๆ หลังจากวันนั้นใบหม่อนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง หรือเราผิดจริง ๆ หรือเราไม่ควรเกิดมา เธอพยายามทำให้ดีที่สุด ตื่นก่อนใคร นอนหลังใคร ทำงานบ้านทุกอย่างโดยไม่บ่น แต่คำชมไม่เคยมา มีแต่คำเปรียบเทียบที่ทับถมหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นน้องนะ ป่านนี้ไม่ทำให้ใครปวดหัวแบบนี้หรอก ดูน้องสิ แม่ไม่ต้องสั่งก็รู้หน้าที่ เองมันเหมือนยาย เชิญล้าสมัย คำว่าเหมือนยาย ที่เคยเป็นคำชมในใจใบหม่อน กลับถูกใช้เป็นคำดูถูก เด็กหญิงเม้มปากแน่น น้ำตาคลอ แต่ยังไม่กล้าปล่อยให้ไหล เพราะรู้ดีว่าถ้าร้องก็จะถูกหาว่าสำออย เย็นวันหนึ่ง ใบหม่อนล้างจานจนมือเปื่อย น้องน้ำพริกวิ่งชนจนจานในมือเธอหล่นแตก แม่มารีบวิ่งเข้ามา ทำอะไรของเอง ไม่รู้จักระวังเลยหรือไง หนูไม่ได้ตั้งใจ แม่ น้องวิ่งมา อย่าโทษน้อง เองนั่นแหละ ซุ่มซ่ามเหมือนเดิม ไม่มีใครถามว่าเธอเจ็บไหม ไม่มีใครเห็นเศษจานบาดมือ ไม่มีใครสนใจน้ำตาที่กลั้นไม่อยู่แล้ว คืนนั้น ใบหม่อนนั่งกอดเขาบนที่นอนบางๆ เธอคิดถึงยาย คิดถึงวันที่ถูกดูแต่ไม่เคยถูกเปรียบเทียบ คิดถึงบ้านไม้ที่จนแต่ไม่เคยทำให้เธอรู้สึกไร้ค่า เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ เธอไม่เหมือนน้อง มันผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอคำเปรียบเทียบยังดังซ้ำในหัว เหมือนเสียงสะท้อนที่ไม่มีวันเงียบ และในใจเด็กหญิง ใครบางคนกำลังค่อยๆ ตายลงอย่างช้าๆ ไม่ใช่ร่างกาย แต่คือความเชื่อว่าตัวเองมีค่า คำพูดของผู้ใหญ่อาจไม่ทำให้เด็กมีแผลให้เห็น แต่สามารถฆ่าเด็กทั้งเป็นได้ โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลย เช้าวันตลาดนัด ฟ้ายังหม่นเหมือนใจคนแก่ ยายคำแพงหอบตะกร้าผักเดินช้าๆ ไปตามทางดิน มือหนึ่งจับไม้เท้า อีกมือกุมอกแน่น หายใจไม่สม่ำเสมอ แต่ในหัวมีเพียงชื่อเดียววนซ้ำใบหม่อน ยายตั้งใจจะขายผักให้หมด จะได้ซื้อกล้วยสุกกับข้าวเหนียวห่อเล็กๆ ฝากคนเอาไปให้หลาน แม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ยายยังอยากให้หลานได้กินของที่ยายเลือกเอง กลางตลาด เสียงคนคุยกันจอแจ ยายก้าวพลาดเล็กน้อย โลกทั้งใบเหมือนหมุนวูบลงทันที ร่างทรุดลงนั่งกับพื้น ลมหายใจขาดห้วง ผู้คนแตกตื่นเข้ามาล้อม ยายคำแพง เป็นอะไรหรือเปล่า อย่าเพิ่งขยับนะยาย เดี๋ยวเรียกรถให้ ไม่เป็นไรยายยังไหว ยายฝืนยิ้ม แต่เสียงสั่น ยายถามหน่อย ใบหม่อน ได้ข่าวไหมลูก แม้สติจะพร่า แต่ชื่อหลานยังชัดกว่าสิ่งใด ยายถูกพยุงไปนั่งพักใต้เพิง ชาวบ้านเอาน้ำให้ดื่ม มือเหี่ยวย่นยังสั่นไม่หาย เมื่ออาการดีขึ้นนิดหน่อย ยายหยิบเงินเหรียญในกระเป๋าผ้าออกมา นับอย่างระมัดระวัง แล้วซื้อกล้วยกับข้าวเหนียวห่อเล็กๆ ผูกปากถุงแน่น ฝากป้าข้างบ้านที่กำลังจะผ่านไปบ้านแม่มะลิ ป้า ช่วยเอาไปให้ใบหม่อนทีนะ บอกมันว่า ยายคิดถึง ยายพักก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันไปให้ ขอให้มันได้กินก็พอ ยายไม่ต้องให้มันรู้ว่ายายเป็นอะไร ป้าพยักหน้า รับถุงไปด้วยสีหน้าหนักใจ แต่เมื่อไปถึงบ้านแม่มะลิ กล้วยกับข้าวเหนียวถูกวางไว้บนโต๊ะ แม่รับไว้เฉยๆไม่ได้เรียกใบหม่อนออกมากิน ไม่ได้บอกว่าใครฝากมา ถุงนั้นค้างอยู่อย่างนั้น เหมือนความคิดถึงที่ไม่มีใครเปิดดู ค่ำวันเดียวกัน ใบหม่อนรู้ข่าวจากเสียงซุบซิบของชาวบ้านที่ลอดรั้วเข้ามา เด็กหญิงใจหายวาบ ความกลัวแล่นขึ้นอก เธอแอบหยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าที่พ่อเลี้ยงวางทิ้งไว้ โทรออกด้วยมือสั่น ยาย หนูเอง ใบหม่อน ลูก ยายดีใจที่ได้ยินเสียงหนู เขาบอกว่ายายล้ม หนูกลัว ยายเป็นยังไงบ้าง ยายไม่เป็นไรหรอก แค่วิงเวียนนิดหน่อย หนูขอโทษนะยาย หนูไม่ได้ไปหา ไม่ต้องขอโทษ ยายเข้าใจทุกอย่าง คืนนั้นใบหม่อนไม่หลับ เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่ใจเรียกร้อง แอบเก็บของใส่ถุงผ้าใบเล็ก แล้วค่อยๆเปิดประตูออกจากบ้านใหม่ เงียบพอจะไม่ปลุกใคร เด็กหญิงเดินตามทางที่จำได้ดี แสงไฟบ้านยายสลัวแต่ยังอุ่นเหมือนเดิม ยายคำแพงนั่งอยู่บนแคร่ไหม พอเห็นเงาเล็กๆตรงประตู หัวใจก็เต้นแรง น้ำตาเอ่อขึ้นทันที ใบหม่อน มาได้ยังไงลูก หนูคิดถึงยาย หนูกลัวว่ายายจะไม่รอหนู ยายรออยู่ตรงนี้เสมอ ยายยิ้ม ทั้งที่ตาแดง ยายอย่าป่วยนะ หนูยังอยากกอดยายอีก ยายจะพยายามอยู่ให้หนูเห็นรอยยิ้ม ยายกุมมือหลานไว้แน่น มืออุ่นๆ ของเด็กช่วยพยุงหัวใจที่อ่อนแรง ยายลูบผมหลานช้าๆ เหมือนนับลมหายใจให้ตรงจังหวะ ยายไม่ได้อยากแย่งจากแม่ ยายแค่อยากเห็นหนูมีความสุข คำพูดนั้นเบา แต่หนักแน่นพอจะทำให้ใบหม่อนร้องไห้ออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ เด็กหญิงซบหน้าเข้ากับอกยาย ฟังเสียงหัวใจที่ยังเต้น เพื่อเธอเพียงคนเดียว คืนนั้น ลมเย็นพัดผ่านเรือนเก่า ความเจ็บป่วยยังอยู่ ความกลัวก็ยังไม่หาย แต่การรอคอยของยาย ไม่ใช่การแย่งชิง คือการยืนอยู่ตรงที่เดิม เพื่อให้หลานมีที่ให้กลับมาเสมอ ลานวัดคึกคักตั้งแต่เช้า เสียงของกลองดังคลอไปกับกลิ่นธูปควันเทียน งานทำบุญหมู่บ้านปีนี้คนมามากเป็นพิเศษ ใบหม่อนยืนอยู่ข้างแม่มะลิ มือเล็กกำพานดอกไม้แน่น เธอพยายามยืนให้เรียบร้อย ไม่อยากทำอะไรผิดพลาด เพราะรู้ดีว่าที่นี่ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน คำดูหนึ่งคำจะดังยิ่งกว่าที่ไหนๆ น้องน้ำพริกวิ่งเล่นรอบโต๊ะโรงทาน เผลอชนขันน้ำล้มเลอะพื้น แม่มะลิรีบหัวเราะเบาๆ ก้มลงเช็ดให้ลูกใหม่ด้วยความเอ็นดู ไม่เป็นไรลูก เด็กมันซน เดี๋ยวแม่จัดการเอง แต่เพียงครู่เดียว ใบหม่อนเผลอขยับพานดอกไม้อีกนิดเดียว ดอกมะลิร่วงหล่นสองสามดอก แม่มะลิหันขวับ สายตาแข็งทันที ทำอะไรของเอง ไม่รู้จักระวังหรือไง ต่อหน้าคนทั้งวัด หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษแล้วมันหายหรือไง เสียงดังนั้นทำให้คนรอบข้างหันมามอง แม่มะลิยกมือขึ้น ไม่แรงนัก แต่พอให้เสียงเพี้ยดังชัด ใบหม่อนสะดุ้ง น้ำตาพร่างพรู เธอยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ ยืนเฉยทำไม อายเขาบ้างไหม ในจังหวะนั้นเอง ยายคำแพงที่มาทำบุญด้วยร่างกายยังอ่อนแรง เดินมาถึงลานวัดพอดี ภาพที่เห็นทำให้หัวใจยายแตกดังเปีย ยายพุ่งเข้าไปกั้นเด็กไว้ มือสั่นเทาแต่สายตาแน่วแน่ หยุดเดี๋ยวนี้ ยาย อย่ามายุ่ง นี่เรื่องในบ้านฉัน เรื่องในบ้านเหรอ ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้านแบบนี้น่าหรือ ยายหันไปมองผู้คนรอบข้าง ก่อนหันกลับมาหาแม่มะลิ เสียงสั่นแต่ชัดทุกคำ เด็กคนนี้โตมากับข้าวก้นหม้อใหญ่ แต่วันนี้กลับต้องมาก้มหน้า ให้คนที่ทิ้งมันไป เสียงฮือฮาดังขึ้น ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ บางคนส่ายหน้า บางคนมองแม่มะลิด้วยสายตาตำหนิ ก็จริงนะ เลี้ยงมาตั้งกี่ปี ดูแรงไปไหม ต่อหน้าคนเยอะแยะ แม่มะลิหน้าเสีย พยายามตั้งหลัก ฉันเป็นแม่ ฉันมีสิทธิ์อบรมลูก สิทธิ์ไม่ใช่ใบอนุญาตให้ทำร้ายใจเด็ก ยายตอบทันควัน ใบหม่อนที่ยืนตัวสั่นอยู่กลางวง สูดหายใจลึก น้ำตาไหลไม่หยุด แต่ครั้งนี้เธอเลือกเงยหน้า เสียงเล็กๆดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ หนูอยากพูดค่ะ พูดอะไรของเอง กลับบ้าน หนูอยากอยู่กับคนที่รักหนู ไม่ใช่คนที่เรียกหนูว่าภาระ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดตัดอากาศ ลานวัดเงียบกริบ แม่มาเลยยืนนิ่ง เหมือนเพิ่งตระหนักว่าทุกคำที่เคยพูด ได้ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเองต่อหน้าทุกคน ยายคำแพงโอบไหล่หลานไว้แน่น ร่างกายยายอ่อนแรง แต่หัวใจยืนหยัด ชาวบ้านหลายคนเดินเข้ามาใกล้ บ้างช่วยประคอง บ้างพยักหน้าให้กำลังใจ เด็กมันพูดจากใจ คนเลี้ยงแท้ๆคือคนที่อยู่วันลำบาก แม่มะลิเม้มปาก น้ำตาคลอด้วยความอับอาย ไม่ใช่เพราะถูกตำหนิ แต่เพราะความจริงที่แตกดังต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ความลำเอียงที่เคยซ่อน กลับไม่มีที่ให้หลบอีกต่อไป ลานวัดยังคงคึกคัก แต่ในวงเล็กๆนั้น ความจริงได้ถูกพูดออกมาแล้ว ใบหม่อนยืนกุมมือยายแน่น เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าเสียงของตัวเองมีค่า และไม่ต้องก้มหน้าอีกต่อไป ความจริงอาจเจ็บ แต่เมื่อมันแตกออกมา มันก็ทำให้เด็กคนหนึ่งได้ยืนตรงเสียที หลังงานวัดวันนั้น ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนพร้อมใจกัน เงียบ แต่ความเงียบนั้นกลับหนักกว่าคำด่าเสียอีก แม่มะลิหลบหน้า ไม่กล้าออกจากบ้านบ่อยเหมือนก่อน ส่วนใบหม่อน เด็กหญิงที่เคยก้มหน้าเสมอ กลับเริ่มยืนตรงขึ้นทีละนิด เพราะเธอได้รู้แล้วว่าเสียงของตัวเองมีค่า และความรักที่แท้จริงไม่ได้ต้องแลกด้วยการถูกทำร้าย ใบหม่อนกลับมาอยู่กับยายคำแพงอย่างเต็มตัว บ้านไม้เก่าหลังเดิมยังจนเหมือนเดิม เตาฟืนยังมีควันเหมือนเดิม แต่หัวใจของเด็กกลับอุ่นขึ้น ยายหุงข้าวใหม่ให้หลานทุกเช้า แล้วแบ่งกับข้าวง่ายๆ อย่างไข่เจียวหรือผักต้ม ยายพยายามทำเหมือนทุกอย่างปกติ ทั้งที่ร่างกายอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ไอถี่ขึ้น หน้ามืดง่ายขึ้น แต่ยายยังฝืนยิ้ม เพราะกลัวหลานจะกลัว คืนนั้น ใบหมอนเห็นยายไอจนตัวอ่อมือสั่นจับแก้วน้ำแทบไม่อยู่ เด็กหญิงรีบวิ่งเข้าไปประคอง นั่งลงข้างๆแล้วกุมมือยายแน่น ยาย หนูขอโทษนะ หนูทำให้ยายเหนื่อยอีกแล้ว อย่าพูดแบบนั้นลูก ยายเหนื่อยเพราะแก ไม่ใช่เพราะหนู ถ้าวันนั้นยายไม่เลี้ยงหนู หนูคงไม่เหลืออะไรเลย ยายเลี้ยงหนู เพราะหนูคือชีวิตยาย หนูยังเจ็บเวลาใครพูดว่าแม่มีสิทธิ์ แต่หนูไม่มีสิทธิ์เลือก ลูกมีสิทธิ์เลือกความสุขของตัวเองเสมอ แล้วแม่และยาย หนูควรเกลียดเขาไหม อย่าเกลียดแม่ เกลียดแล้วมันหนักใจเรา แต่หนูไม่เข้าใจ ทำไมคนให้กำเนิดถึงทำหนูเจ็บได้ขนาดนั้น เพราะเลือดให้กำเนิดได้ แต่หัวใจให้ความรักต่าง หากที่เลี้ยงคนให้โต คำพูดของยายเหมือนปลอบ แต่ก็เหมือนฝังเข็มลงกลางใจใบหมอน เด็กหญิงซบลงกับตักยาย เงียบไปนาน ฟังเสียงหายใจยายที่ไม่สม่ำเสมอ และในความเงียบนั้นใบหมอนยิ่งกลัว กลัวว่าวันหนึ่งจะตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นยาย วันต่อมา ยายเริ่มไม่ค่อยลุกจากที่นอนได้ ใบหมอนเป็นคนหุงข้าว ตักน้ำ กวาดลาน ยายมองหลานทำงานด้วยสายตาอ่อนโยนและเจ็บปวด เหมือนรู้ว่าตัวเองกำลังฝากภาระชีวิตให้เด็กที่ควรได้เป็นแค่เด็ก เช้ามืดวันหนึ่ง ใบหมอนตื่นมาได้ยินเสียงยายเรียกแผ่วาวอจากในมุ้ง เธอรีบเข้าไปนั่งข้างๆ เห็นยายเหงื่อออกเต็มหน้าผาก มือเย็นจัด แต่ยังยิ้มเหมือนเดิม ใบหมอน มือนี้ลูก ยายอยากจับมือหนู ใบหมอนยื่นมือเข้าไป ยายกำไว้แน่น ทั้งที่แรงแทบไม่เหลือแววตายายสั่นไหวเหมือนจะพูดอะไรที่เก็บไว้นาน ยายไม่ได้อยากแย่งหนูจากแม่ ยายแค่อยากเห็นหนูมีความสุข ใบหมอนร้องไห้ทันที น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเขย่าหัวรงๆ เหมือนปฏิเสธคำลาจากโลก ยายอย่าพูดแบบนั้น หนูไม่ให้ยายไป คนเราไม่ได้อยู่ได้ตลอดหรอกลูก ยายพูดเบาๆ หนูจะอยู่ยังไงถ้าไม่มียาย ก็อยู่ให้เก่ง อยู่ให้ดี และอย่าปล่อยให้ใครทำร้ายหนูอีก หนูสัญญา หนูจะเป็นคนดีให้ยายภูมิใจ จำคำยายไว้นะ คนที่อยู่กับเราวันลำบากคือของจริง มือยายค่อยๆคลายลงช้าๆ เหมือนปล่อยทุกความเหนื่อยออกไปกับลมหายใจ ใบหม่อนกอดยายไว้แน่น ร้องให้จนตัวสั่น แต่ยายจากไปอย่างสงบ เหมือนคนที่ทำหน้าที่ของความรักครบแล้ว หลายปีผ่านไป ใบหม่อนโตขึ้นเป็นคนดี เรียนจบ ทำงานสุดขีด ทุกปีในวันพระใหญ่ เธอจะกลับมาที่หลุมศพยาย นั่งพนมมือ วางพวงมาลัยดอกมะลิ แล้วพูดกับลมเบาๆ ยาย หนูยังจำข้าวก้นหม้อของยายได้เสมอ และหนูรู้แล้วว่า คนที่รักไม่จำเป็นต้องเป็นคนให้กำเนิด